อยู่ใน เฟซหมู่ เอาหายบ้านใดเรามีงานแสงไฟเตือนแล้วแม่นสถานอยู่บ้านจะมอเป็นสุขลุกขึ้นมาหามอง ส่วนกันไปเที่ยวงาน ส่วนกันไปเต้นอยู่หน้า
หัวมาพี่น้องหัวมาหัวมา
ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยแล้ว จ้า
เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า เอาไหมเอาไหมเอาไหม
บออยากหยอกมือกล่องซื้อ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า น่ารักอ่ะ โอ๊ย แก้วบอง เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณว่า เขาต้องจบ เมื่อผัวน้องมาทุกความสัวที่เขาได้ทำ ที่สอจะลุกเป็นไฟ ว่าน้องกับอายต้องตายชดใช้กรรมยอมรับทุกการกระทำ และจำนนต่อหลักฐานย้อนความมีแห เฮ็ดบ่แบ่งและปาที่ไทย
สู้ๆ
มาฉลองปีใหม่กันนะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนำกันแล้วกันนะครับ วันนี้ฉลองปีใหม่กันนะครับผมบ้านสวนอัมพวันครับ เด็กๆกำลังม่วน <laughs> เด็กๆม่วนเลยพี่น้อง อันนี้ครับหันมาทางนี้
เธอนี่เป็นลูกบ่าวบ้านใด แต่ที่หันไปมันเข้าใจ เธอจะไม่เล่นกับใคร
ของขวัญเรา
ฉันแค่คนเดียวไม่ทำให้เธอเร็วก็ลบแน่นอน เรารักบางอ่อน
เจ้าของเมืองเจ้าหุ่นมันเนี่ยเป็นหยัง มันเฮ็ดคือหุ่นมันได้เฮ็ดขอดอย
เอา หาน้ำข้างหาน้ำข้าง พี่เขาแล้วพี่น้องหมด
รู้ไปได้ล่ะ
ไปนี่
ยา
รอสักครู่นะคะรอสักครู่นะคะเอาคนมาทีหลังกินให้ทันนะคะ ขอหางเครื่องหน่อยค่ะ
ครับมือกล้องครับ อันนี้มาจากต่างประเทศนะครับผม ผมบอยเรียนเชิญมาเป็นพิเศษนะครับผมเฮียดำนะครับผมมาจากเมืองไหนก่อนครับ มาจากเมืองไหน
สารวัตรครับ
สวรรณเขตครับมาจากต่างประเทศครับเพื่อน
สารวัตร
ถ่ายรูปไปนะถ่ายรูปไปนะ
บ้านเฮานะครับน้องไส้ลา น้องไส้ลานะครับเพื่อนบ้านเฮา
ปีหน้านี่ปีหน้าเขาจะเห็นใหญ่กว่านี้อีก
เอาเลยเลย
หันรางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งนะหัน ครับผมอันนี้คือรางวัลที่หนึ่งนะครับผมครับ ครับอาจจะว่ายิ่งใหญ่แต่กับมีคุณค่าเนาะนะครับผม ครับผมมือครับพอแลนะครับพอแล
ครับ ตัวมาก
ยายน้อยยายน้อยรางวัลที่8มาให้เขาถ่ายรูปจังหน่อยเนี่ยเขา
ครับมีจับอีกนะครับแม่หน่วยมีจับอีกอยู่นะครับผม
มา
รางวัลที่หนึ่งมันมีใส่ในเด้อนะพอมึงดีๆเด้อนะ
มีใส่ในพร้อมรางวัลที่หนึ่งมีใส่ในได้บ่หูเด้อ
ให้การอนุเคราะห์จากทุกอย่าง20กันแล้วกันนะ
คนส่งเสียงหวานคนส่งเสียงหวาน
รางวัลที่8 เอาเงินขึ้นมาก่อนเอาเงินขึ้นมาก่อนให้เขามอบก่อน
เอารางวัลต่อไป
มอบก่อนเรียนเชิญ คุณแม่โฟนะครับผมโอ้พี่โฟตัวที่ ขอประทานโทษขอประทานโทษครับ ขอประทานโทษเด้อพี่โฟนะครับผม เจ๊โฟนะครับ คนสวยนะครับ มอบเงินนะครับให้คุณแม่น้วย
อันนี้รางวัลที่8รางวัลที่8
รางวัลที่8 นะครับ
เดี๋ยวพี่จับอีกอยู่เด้อคุณแม่น้วยครับ
รางวัล100 บาท
จนกว่าสิมดนะครับมีรางวัลที่8นะครับมอบ
ปรบมือหน่อย
ครับ 100 บาทครับความสนุกสนาน ความสนุกสนานนะครับผม
มีอีก 100ไหม
นี่ครับของรางวัลเราของรางวัล
โอ้จะแถมให้อีก 100 บาทเป็น 200 บาท
แถมอีก100 บาท
100 บาทครับผมเอาปรบมือ
โอ้ขอบคุณเจ๊โปเจ๊โป
ปรบมือปรบมือ
เอาปรบมือนะครับผม
แบ่งพันเลยบ่
อย่าหลงกันเด้อแบ่งไม่มันคือกันเนี่ย
ครับ
โอ้กูจะเห็นเจ๊จีโฟมอบเลยเจ๊จีแถมดูดู
รางวัลที่8ได้แก่ ถ่ายรูปก่อนนะครับถ่าย
รางวัลที่8 นะครับ
ถ่ายรูป
รูป
มอบนิดนึงนะครับ
ด้วยถ่ายรูปด้วย
ป้าเป็นมือกล้องเด้อนะครับผม
ใครแม่ถึงใครแม่เจฟ้าถึงเรียกข้างสิได้หลายก็นี่อีกเจฟ้าเพราะถึงว่านี่
ครับ ครับผู้จับต่อไปนะครับผม
เอารางวัลต่อไปรางวัลต่อไป
พี่เบิร์ดนะมีนุกุลเท่านะครับพี่นุกุลพี่เบิร์ดจะจับด้วยนะครับผม
พี่ต่อ
ไอ้ไส้ไอ้ไส้
นะครับ
เป็นลูกวน
เสียงโชว์ครับไอ้
เอาที่ไหนรางวัลใดบ่ได้เอารุ่นมัน
เอ้ยไอ้ฮักด้วยเนี่ย
ท่าน ถ้าบ่มีเบอร์กัน
โอ้ได้กำไหลแถวจะกำไหลเอ้ยเอ้ยลูกพี่กำไหล
จะเอาหลายอันแม่เนาะ
ไอ้ไส้
เฮียบ่เฮียบ่
ได้จักอัน ได้จักอันมันเฮียหนึ่งบ่เป็นอย่างบ่เดี๋ยวจังหา
ใจ
ได้มีบ่หมอแบตบ่ หมอแบตหมอแบต
โอ้ยโอ้อันยุตีนเอาอันเฮียอันยุตีนอันที่มือบ่เอา
ครับเรื่องวันเดี๋ยวนอครับผมไอ้ไส้
อันยุตีนบ่มีอีหยังเลย
ว่างเปล่า
โอ้
<laughs>
มาแล้วว่าเสียอะไรอันอยู่ในมือ
ไม่เป็นไร ว่างเปล่า อ้าว เดี๋ยวครับวนมาอีกอยู่
เดี๋ยวบาดี
ครับ มันจะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรการจับไม่
ให้น้องๆจากสปป.ลาวเรามาซอยงานซอยกัน เขาอยู่นี่ก็เป็นเล่าแบกมือเถอะนะ
เอาเดี๋ยวให้เป็นตากล้องอยู่
เดี๋ยวเป็นตะกล้องก่อน
เอาไปตะกล้อง
ถ่ายๆก็ได้มั้งมันอยู่ในรางวัลที่หนึ่งอยู่นั่นน่ะ
เอาเป็นเจ้าก่อนซะ
เดี๋ยวให้ไอ้ไส้เขาจับอีกได้อยู่
รางวัลใหญ่อยู่นั่น
จับให้ได้บ่
แล้วแต่
จิจับให้เด้อ
เอาเลย
น้อง
ครับผม
น้องดำจากสปป.ลาว
ครับผมตากล้องเฮ้าครับเรียนเชิญมาเป็นพิเศษครับ
เอาเปิดให้พี่ดำหน่อย
ตัวสิกามของมาได้ครับ
มีเบอร์ไหม มีเบอร์ไหม
เบอร์อะไรครับผม
ดูสองข้างก่อน
ดูซ้ายขวาลูกดูซ้ายขวา ว่างเปล่านะครับผม
เมื่อก็จิบเบียร์ต่อไป
อ่า
ว่างเปล่าครับผมว่างเปล่า ครับอาเจโฟนะครับผมหรือว่าพี่ขวัญนะครับพี่ขวัญนะครับผม
อันนี้เป็น พี่ขวัญเอาพี่ขวัญ
เฮียเฮา
ประทายบนนี่ทายไหมเจ้า
จิ้มจุดก่อนก็จับ
ครับผู้โชคดีครับผมรางวัลนะครับเหลือเยอะเลย ครับผมรุ่นอะไรวะรุ่นบ่ รุ่นไหนบ่ มาแล้วมาเลยครับผม
รางวัลที่9 100 บาท
ที่ 100 บาทครับผม
โอ้ปรบมือดังๆเด้อ
ได้ความสุขนะครับปรบมือดังๆนะครับผมก็100
ฮะ
บาท
ถ้าเจโฟแจกให้ผัวเจโฟก็พ่อเมา
ครับเล่นเชือกด้านหน้านะครับผมเล่นเชือกด้านหน้าเด้อ
หรือจะสละสิทธิ์ให้เด็กๆจับ สละสิทธิ์ให้เด็กๆจับพี่ก่อนเนาะโอเค
ครับเดี๋ยวไอ้ไส้เราจับอีกกี่รอบนะไอ้ไส้
ให้แก้มือให้แก้มือ
ให้แก้มีแก้มืออยู่ไอ้มีแก้มือ เดี๋ยวจะแก้
ว่าแก้จังไหนพ่อใหญ่เหลือได้รางวัลที่หนึ่งรอบแรกเจ้าพ่อได้ เมื่อแรกเจ้าจะกลับไปแก้พวกน่ะสองคนพวกนะ
ไอ้ไส้เฮานะครับผมแก้มือครับผม นะครับรุ่นได้ไปรุ่นได้
วาน
ทู
วาเลนไทน์ เอาคือแก่ยากเถอะพี่
เอา รางวัลใดนอก
เอามีวงที่ถือได้อยู่รางวัลที่สอง
รางวัลใดนอก โอ้โหครับรางวัลที่สองครับผม
มีพ่อมสิน
โอ้โห ครับเชิญเลยครับไอ้ไส้นะครับ
เอาไป
นี่ครับรางวัลที่สองรางวัล
เอา
มา
ที่สอง
แห้งๆมารับแล้วแห้งๆตอนนี้หน้าที่มอบครูกุ้งนะครับผมเป็นคนมอบนะครับเรียนเชิญนะครับผมด้านหน้าเวที
เอาคุณครูแยกขากัน
คุณครู นะครับ ครับคุณครูนะครับได้ทำการ
เอาเขาดิถ่ายรูป
นะครับมาอุ้มนะครับมันหนักครับผมคุณครูครับ
รางวัลที่สองได้ความอนุเคราะห์จากทุกอย่าง20เหมือน
มันหนักแห้งเดี๋ยวโอ้ยไอ้ไส้เข้า
เอาไอ้
กันนะฮะ
ครับเรียนเชิญไอ้ไส้นะครับผมไอ้ไส้
ใช่
อย่างน้อยนะครับได้อย่างน้อยเนาะ
เอามือกล้องมือกล้องมือกล้อง เชิญเลยครับไอ้
บ่เหตุผลคือคู่กุ้งมากินลาบพี่ดอกมันอารมณ์มันร้องเพลงมัน
เดี๋ยวลง YouTube ด้วยนะ
อัน เอ๊ะของใจอันเอ๊ะ
นักร้องหลายอยู่ได้หัวหน้านั่งเรียกไรไส้
เรื่องจริงนี่พ่อเอ๊ะจักหน่อยเลยไม่ต้อง
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
อยู่ซื่อ
นะครับ ครับ
ลง YouTube ด้วยนะครับจ้า
ค่ะรางวัลที่สอง
หัวเปิด
อันหนึ่งสองสาม
เปิด
โอเค
เครื่องเสียง
มันมี 1,100คนเดียว
บ่เรื่องจริงผัวมานอนอยู่เสื่อร้องเพลงคืออารมณ์ได้
เสียดาวขึ้นไปนอนไว้เถอะวะ
บัดนี้คิวผู้ใดอาบัดนี้
ไล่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 ตามอายุไล่ตามอายุ
พี่หอพี่หอพี่หอเออพี่หอเจ้าน้ำเนี่ย
เออ <laughs> ไล่ตามอายุ
ฮัลโหลทดสอบทดสอบ
โอ้คือเสียงหลอด
ครับพี่หออยู่ไสเนาะพี่หอเอิดเรามาไหมอยู่ไสล่ะ เอาอยู่ข้างหลังบอกมาเรียนเชิญไอ้ไส้กันครับ
ตีตาผมกันยังบ่เห็นเขาอยู่
ไอ้ไส้
ไอ้ไส้จังเลยไอ้หอ
ไอ้หอนะครับผมนะครับสุดรอครับผมครับเวลาเรายิ้มกับร่มดีเนาะสันยิ้มคักหลายกับ แก็บฟันหลอนิดนึงนะครับผมส่วนได้ไอ้เด้อ รอได้ไอ้รอ
กูพาไปซื้อไฟเลยเด็กก็มาถามมาใส่จังได
อย่าเฝ้ายิ้มเหมือนเปิดรางวัลตะกอน
เอารางวัลเนี่ยเข้าบาทเนาะ
เดี๋ยวเปิดก่อนเปิดก่อนไอ้
เปิดเอา มันที่ว่าคอยเปิดเพราะหมานอีกได้ล่ะ
ออกแล้วครับเบอร์3ครับผม
โอ้รางวัลที่สาม
โอ้รางวัลใหญ่เหมือนเดิมครับผม
เจอเบอร์ 3
โอ้โห
นี่ครับนี่เบอร์สามเบอร์สาม
เรียน นะครับเรียนเชิญคุณตำรวจนะครับผม
คุณตำรวจ
ทีม
มาบอกเลยเข้ามา
อ๋อ
คุณตำรวจเข้าห้องน้ำอยู่บ่
อันว่ารางวัลใหญ่รางวัลใหญ่เจะของห่อมากนี่ใหญ่เบิดกูต้องตีกูใส่อันใหญ่ๆมากก็ได้ตัวนี่ใส่ซุ้มมากผลทั้งถึงใหญ่กว่าของมึงต้นตัวเนี่ย
ใหญ่ครับใหญ่กว่าหมู แต่ว่า อย่าไปแกะกลางทางเด้อ
ว่าแต่ของเจ้าของใหญ่ๆๆกูก็เสียใจตัวกูไม่ได้เนามีหอเนาบ้านสดๆ
ใหญ่หมดครับใหญ่หมดนะครับหอมหอมนะครับผม
คอยจองได้เบอร์ทีนี่
เรียนเชิญคุณตำรวจครับคุณตำรวจนะครับผม
เฮ้ยข่อยจ้องก่อนเนี่ย
เบอร์ที่ 800 ผมเนี่ย
ทีม
วะ
ตุ๊กตาเทีย
ข่อย
จองหมด
นะครับ
จ้องก่อนนะ
ทีมหันเลข 3ออกทางหน้าได้ถ่ายรูปหน่อยเด้อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป รางวัลที่ 3นะฮะ
นะครับ รางวัลที่3ออกไปแล้ว
ได้การอนุเคราะห์จากทุกอย่าง 20เช่นเดียวกัน
นะครับผม นะครับ
แต่งในมีอย่างน้อบาท
อย่ามือบังเลข 3ครับผม
อย่ายิ้มเด้ออย่ายิ้มแขวอ่องนี่ ยิ้มแบบนี้ไง
มาเป็นบ้านพ่อมีสินด้วยนะครับ
ครับผมรางวัลที่3ออกแล้วนะครับรางวัลที่3
รางวัลที่สี่ออกมาตุ้ยสามหน่วย
3หน่วยเด้อมาองค์แบกเอาเด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> ยกไว้รถเดียว
นะครับผม บัดนี้นะครับรางวัลที่ เหลือ4 5แล้วก็6 7ออกไป7ยังบ่ออก
เจ็ดยังบ่ออกเหลือ 4 5 6 7 8 8ออกไป8ออกแล้ว4
อยู่ในแก้วอยู่ในแก้ว
5 6 7 10
ครับบัดนี้วนเลยวนกลับไปครับ
4 5 6 7 10ผมสารสิทธิ์เด้อผมสารสิทธิ์
ผมกสารสิทธิ์นะครับวนกลับไปนะครับ
อากับสารสิทธิ์
เริ่มแม่น้วยย่ายสวย
เอาให้บักดำก้อนมันยังบ่ได้
นะครับ อ๋อ นะครับน้องดำนะครับเรียนเชิญมาจากสปป.ลาวนะครับเป็นพิเศษนะครับจับนะครับแก้มือ นะครับ
มามา
แก้มือนิดนึง ลุ้นนะครับผม ออกเบอร์อะไรครับผมออกเบอร์อะไรครับ
ว่างเปล่า
ว่างเปล่าโอ้ย
เพราะเป็นอย่างเราได้กินยาที่มึงว่างเปล่าอีกแล้ว
สองรอบแล้ว
เสียใจด้วยนะครับมากับความมืดตัวมากับความมืดอีหลี
สองรอบ
นะครับมากับความมืดมากเลยนะครับขอประทานโทษนิดนึง
สองรอบแล้ว
นะครับผม
บาเดปะด้วยเด้อบาเด
ครับคนต่อไปนะครับเป็นปานุ้ยนะครับเด้อ
เบิ้ลเบิ้ลน่ะเบิ้ลน่ะ
ฮัลโหล
ตัวเอง
ครับผม
มันเหลือกี่เบอร์
กลับไปกับเบิ้ลได้หรอกลับไปอ่ะ
เหลือ 4-5 เบอร์4-5 เบอร์
ใครจับได้ว่างเปล่าเขาให้คนละ100
เอาละต่อไปครับใครจับว่างเปล่า
เจ๊ปุ๋ยให้คนละ100นะคะ
เอ้า
ต่อจากนี้ไป
บักดำได้ 200เลยได้
เอา
เริ่มใหม่เลยครับ
ต่อจากนี้ไปใครจับได้ว่างเปล่าเจ๊ปุ๋ยยังให้อีก100 บาท
โอ้ยปรบมือให้เจ๊ปุ๋ยนะครับผม
นะครับ นะครับ
เอากระดาษมาใส่แก้วให้เลย
เอาตาจับได้ด้วยเด้อ
ครับผมต้านะครับคุณต้านะครับผมลุ้นนะครับผมเลขที่ออกครับผม9ครับผม9คืออะไรครับผมคุณชาโด
เบอร์9 100 บาทเหมือนกัน
100 บาทนะครับผมรับมอบด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลยครับ
มารับมารับมารับ มารับมารับร่วมกิจกรรมหน่อยร่วมกิจกรรมหน่อย
ถ่ายรูปที่ลึก มารับมารับให้ลูก มารับเพิ่มมารับเป็น
มอบให้น้องมอบให้น้อง พอได้เติมน้ำมันพอได้แบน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 
ประจำวันเลยครับผมประจำวันเลย ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
มึงใส่ไม่ได้มึงคือจังเสียงดีกว่ากูแต่ก็ไม่
นะครับผมรอบต่อไปนะครับคุณแม่สวย
เอาไม่นี่มาดูมึงแล้วมึงดู
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่ครับเปลี่ยน
เต้องใกล้เน่บัด
ฮัลโหล
ว่าง
ว่างเปล่าก็ได้ 100นะลูก
ให้ 100 บาท
100ไหม หมายเลข4ครับผมเป็นตุ๊กตานะครับบอกแล้วครับ
4 โอ้โหออกแล้ว ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
100 บาท
ดวงดีดวงดีมากันดวง
100 บาทอีกแล้ว
เรียนเชิญเฮียขวัญนะครับเป็นคนมอบนะครับผมเฮียขวัญนะครับ
ไม่เดี๋ยวให้คุณครูให้คุณครูคุณครูมา
ฮะ เอาคุณครูเอาคุณครูนะครับมอบอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ
พี่หอมพี่หอมหมดเลยพี่หอมได้ป่ะ
<laughs> นะครับอ๋อรางวัลที่4เป็นตุ๊กตานะครับผมจากคุณครูกุ้งนะครับผม คุณครูกุ้งรางวัลที่4เนาะ ครับ
ขอบคุณค่าขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะคุณครู
ขอบคุณค่าด้วย
ขอบคุณค่ะรับเราจะจับแล้วก็ถ่ายรูป3 2 1โอเคปรบมือนะครับผม ความสนุกสนานเนาะนะครับครอบครัวหรือว่าปีใหม่นะครับผมครับอีกประมาณ20 นาทีก็จะได้นะครับจุดได้เบอร์อะไรเนาะ
เอาว่างๆจังได้เงินไปหยอดออมสินนะ
ได้เบอร์อะไรลูก ลุ้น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 
เบอร์ไหน
ว่างเปล่าว่างเปล่ามาหาป้าปุ๋ยเลยลูกมาหาป้าปุ๋ยเลย 100 บาทนะลูก100
เอาว่างเปล่าไปรับ100 บาท ว่างเปล่าไปรับ100 บาท มา
บาท
มอบมามอบ
อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
มามอบพี่มามอบพี่
กระเป๋าตังค์เขาอยู่ไหนกระเป๋าตังค์เขาอยู่ไหนวะสั้น
บ่รู้น้ำเด้อบ่เป็นผัวเอาดิ
รางวัลที่หนึ่งนะครับฮะ
ให้ลูก500
เย้
500เลยครับผม เฮ้ยอย่าเป็นลูกเด้อ ไม่ใช่หรอ
มึงไปขอแม่มึงคนรอดด้วยบ่ได้ มาเงินพ่อไปเชียงเป็น โลกท่านทองอุตราศี
อันนี้คือเงินที่จะแจกนะคะ
โอ้ย
เอาไปมากุฏิจับไปเอาไป เดี๋ยวเงินหลายๆเนี่ยเป็นสั้นๆแหละ
ปิยะได้ไหมอ่ะ
ครับผมครับ
ไอ้
ครับ
ไอ้ปุ๋ยอ่ะเราไม่เห็นลูกกับ
เห็นเอาหาใบหาใบ
หยิบ500
เป็นแม่นสูตาบอดสีเนาะ คันว่าบ่เห็นทวงย่ำมันคือเข่าปุ๊บเข่าปุ๊บเลยเนาะ
ปิยะดูดนมเจ้าอ่ะ
อ้าวสุดท้ายแล้วครับผมมี เส้น เซ็นเซอร์นะถ่ายรูปนะครับผม
ถ่ายรูป
100 บาทนะครับ
500 บาท
เอาแล้ว
อุตส่าห์ไล่ ปรบมือนะครับผมข้าวหอมได้500 บาทนะครับผม ครับผม
เฮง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 จับบ่เฮงเฮงพี่ได้ยี่ไสพี่ได้ มาเฮงเฮงมาก่อนมึงฮือนกกันน้ำ
เฮงเฮงก่อนนะครับ นะครับจะได้รางวัลมาเนาะบ้างเปล่าก็ได้นะลูก
ว่างเปล่าเจ๊ปุ๋ยจ่ายต่อ
100 บาท
เอาทีละคนเอา ทีละคนทีละคนก่อน
100 บาท
100 บาท100 บาท
เฮงเฮง
100 บาทนะครับเฮงๆมารับ
แบงค์ร้อยนะคะ
จ้าจ้าจ้าเอาเฮงๆมารับ100 บาทเลยลูกมา
คนเราก็จะเป็นเจ้าภาพนะก็อยากจับน้ำเขา เบิ้ลก็ได้เนาะ บักดำเบิ้ลสองเทียก็ได้ว่างสองเทีย
200แล้วมัน
พอ
มึงไปได้ช่วงที่เขายังบ่มีโปรโมชั่นอดเอาซะก่อน
100 บาทนะครับ
จับใหม่ได้อีกรอบนึง
3 2 1โอเคนะครับ
รางวัลนี้อย่าเฝ้าไปแจกนี่
รางวัลที่สองรางวัลที่สองครับ
เอาพี่อาชีพี่อาชี
เขานับจากขนาดนะครับผมขนาดนะครับถ้ารางวัลใหญ่ก็คือตะกร้าใหญ่ เบอร์
เบอร์หก
เบอร์หกเอาน้ำลงเบอร์หกเอาน้ำลง100 บาท
100 บาทนะครับลุงชาโดนะครับรับ100 บาท
อ้าว
ปรบมือนะครับผม
ลูกก็แม่ร้านสัก200นะ
เอาเลยเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
ตาถ่ายรูปครับถ่ายรูปลุงชามอบเลยนะครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
100 บาทนะครับผู้โชค
100 บาทนะ
สร้างกูว่าถึงเลขเนาะ
3 2 1
เสร็จแล้วก็ฝากลุงไว้ ฝากลุงไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวหาย
ครับเหลืออีกประมาณนะครับ7รายการนะครับ
7 รายการ
รางวัลที่5ยังไม่ออกนะครับรางวัลที่5
หรือยัง
ออกมาหนึ่งเต็นท์น่ะ
ต่อไปด้านะครับแพนด้านะครับ
นี่ไงที่ได้
ครับลุ้นนะครับมีลุ้นแล้วนะครับมีลุ้นแล้วนะครับ
เบอร์7ก็100 บาทกับลุงเหมือนเดิม
100 บาทนะครับผม
อ่า
นะครับ
ถ้าทุกปากให้กูกับไม่ให้โตต่อคือเก่าเลยนะ
มอบนะครับขออนุญาตมอบแท่นนะครับ ครับ100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ3 2 1นะครับแชะโอเคนะครับเลื่อนเก่ง ครับ
เหลือใครอีก
รางวัลต่อไปนะครับหมายเลขขาออกนะครับก็จะเป็น
หมายเลขขาออกกระจบ
โอเคนะครับผม
เดี๋ยว
เพราะว่ามันเห็นใกล้ที่เข้าดาวแล้วว่าต้องเปิดเพลงแล้วนะครับ ไอ้ไส้เฮ้านะครับอีกรอบนึงก็ได้
ไอ้บักดำก็มันยังไม่ได้อยู่บัก
พ่อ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 
อ๋อความมืดเนาะ
พ่อพ่อสารสิทธิ์
จับนะครับเรียนเชิญมาเป็นพิเศษนะครับผมมาจากต่างประเทศ
บ่เชิญยังไงคนเขากับเป็นมันตัว
นะครับแบกทีละ3 สอบนะครับผม
สอบบ้าน
เป็นว่างเปล่าอีกเดียว
บางเปล่าก็ได้ครับอะไรครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์5ครับ
เบอร์5ครับโอ้โหได้ผ้าห่มนะครับโอ้โหชุดผ้าห่มเบอร์5แล้วมาแจกนะ
มันได้ว่างเปล่าน่ะแต่ว่าหาให้มันซื่อๆแต่เราเรื่องนะว่าญาติเสียเงินหลายมันเหมือนเอาเงินอยู่ในถุง
ไปรับท้ายรูป
ถือเบอร์หาได้ไหมนะครับถือมาหาถ่ายรูปน้ำนะครับเรียนเชิญนะครับ คุณ
มาผู้
ดำนะครับตอนนี้บ้าไก่นะครับมาร่วมงานเป็นพิเศษนะครับเรียนเชิญมา
มาเดี๋ยวจะมอบให้
นะครับเบอร์5เฮ้านะครับ ออกแล้วนะครับรางวัลใหญ่เก่าละ
ย่างน้องย่างลุงหนาว
เบอร์5นะครับโชว์เบอร์5ด้วยครับผมเบอร์5
ปรบมือ
ลูกคนนี้กล้วยไปหามึงก็จัดให้มันแน่
ผู้ใดเนาะประเด็นเนาะ
จังไหนจังว่าเครียดว่าเขาว่าจัดให้
เฮ้ย นะครับ3 2 1นะครับเบอร์5ออกแล้วนะครับครบทุกรางวัล
เย้
นะครับได้กันทุกคนเนาะนะครับของใส่ของซอยนะครับ
โอ้ยจุดทีละอัน จำเนี่ย ตอนรับปีใหม่กันแล้วกันนะครับพี่น้องครับ มาก็เริ่มดีเด้อพี่น้อง
บ้านน้องเงียบ โอ้มันจุดแล้วเนี่ย
แกไก่ที่แกไก่ที่ เป็นสามีที่ดีเนาะ เป็นผัวที่ดีเนาะของสิบ่พบพ่อจะสีดอกเด้เนาะ เคยมาดูแล แฮปปี้หายแฮปปี้กับปล่อยได้ ก็บอกของจะฟ้องแต่จ้า เอาไปเดี๋ยวบ่ หนาวอ่ะ